รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มองผ่านเธอคงไม่เข้าใจ ว่าความจริงเป็นเช่นไร ลองมองดีๆจะมีอะไรที่ซ่อนไว้
ใหม่ Being Bebe ความลับความสดชื่นไม่เปลี่ยน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Thailand Service ภารกิจพิชิตบริการครับรายการที่จะหาสิ่งดีๆนะครับเกี่ยวกับงานบริการทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับมาบอกให้ทุกคน
ค่ะ ถูกต้อง
ได้ดูกันถึงบ้านนะครับและแน่นอนเราจะมีเทคนิคต่างๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้
ค่ะ
ถามนิดนึง
ถามอะไรคะพี่เต้
ความรักสำคัญชะไหน
ความรักสำคัญชะไหนสำหรับปอล่ะคะ
ครับ
ความรักเป็นเรื่องสำคัญ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
ครับ
ตอนไหนที่เราแบบว่า in love หรือเรามีรักนะคะเราจะตาเป็นประกายปิ๊งปิ๊งปิ๊งนะคะเราโลกจะเป็นสีชมพูเลย
ครับ โอ โอเค
เอ๊ะว่าแต่ว่าพี่เต้เนี่ยมาถามเรื่องเกี่ยวกับความรักเนี่ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับงานบริการของเราคะ
โอ้ยแน่นอนครับส่วนงานบริการในวันนี้นะครับเป็นงานบริการที่เกี่ยวความรักโดยตรงๆเลย
อืม ค่ะ ว้าว
มันเกี่ยวกับคำที่พูดว่ากำจัดโสด
ตื่นเต้นอยากรู้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ มีเพื่อนๆปอหลายๆคนกำลังโสดอยู่
อ้าวงั้นอย่างนี้ต้องชมอันนี้เลยครับเทปนี้พลาดไม่ได้ครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
เพราะว่าเขาต้องอยากรู้ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ ถูกต้องแล้วฮะงานบริการของเราวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักชัวร์แน่นอน
ฮะและพูดถึงเรื่องละ
เดี๋ยว หันไปไหนกล้องมีตัวเดียวทำไปไม่ต่อยไม่ได้หันมานี่
ฮะ อ่ะ เอาไม่รู้ก็เห็นแบบเคยรายการเดี๋ยวเขาก็หาอย่างนี้ไงลองหาดูบ้างเลย
แต่คราวหน้าก็จัดกล้องให้
เออ
แต่คราวนี้เขามีตัวเดียว
พูดถึงเรื่องอะไรนะ
ความรัก
โอ้โหพูดถึงความรักนะครับคุณผู้ชมครับในโลกใบนี้มันขาดความรักไม่ได้แน่นอนเพราะคนทุกคนต้องการความรัก
ถูกต้องเลยฮะเพราะฉะนั้นรายการ Thailand Service ภารกิจพิชิตบริการของเราวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องติดตามตั้งแต่ตอนต้นยันตอนจบเลยโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ยังเป็นโสดอยู่
ครับ โสดอยู่
รับรองเลยว่าใครที่กำลังเหงาดูจบปุ๊บความเหงาอันตรธานหายไป
<laughs> แต่พูดถึง
ฮะ
เรื่องราวของความรักโสด
ครับผมอ่า
แล้วรูปแบบการบริการในวันนี้มันมันเป็นยังไงอะ
เอาอยากรู้ใช่ไหม
อ่ะ
เห็นด้านหลังผมไหม
ทำไม
เห็นตาอ้วนเสื้อขาวนั้นไหม
อ้วนๆนั่นน่ะ
คนนั้นแหละ
เขาเป็นใคร
เขาเป็นคนที่ให้บริการงานด้านนี้
มันจะรอดเหรอ
เอาจะรอดไม่รอดไม่รู้เดี๋ยวต้องรอติดตามอย่าดูถูกคนที่ภายนอก
เฮ้ยเมื่อกี้บอกว่าคุณผู้ชมโสดต้องดูดีๆ
ต้องดูดีๆ
คุณผู้ชมมาธรรมดาไป
อ่ะ
เราสองคนน่ะ
อุยสภาพแย่คุณผู้ชมอีกเหรอ
ต้องรีบจัดให้หนักเลยวันนี้
พูดแล้วเขาก็อยากจะร้องไห้
เออไปเลยเดี๋ยวพี่หาคู่ให้
อะ โอเคเอาง่ายๆเดี๋ยวช่วงหน้ารอติดตามแล้วกันว่างานบริการด้านนี้เขามีขั้นตอนการให้บริการยังไงกันบ้างอยากรู้แล้วอยากใช้บริการด้วย
อืม ไปตามหาความรัก
ไปตามหาความรัก
ไป
ไปเลยติดตามช่วงหน้าพี่วัน
หาความรัก เฮ้ยคนนี้เหรอ
คนนี้
ลองมองดีๆจะมีอะไรที่ซ่อนไว้